อยู่หน้าบ้านมันได้ยินเสียงแบบเสียงน้องเฮาคือจอดรถตรงนี้เฮาก็เลยวิ่งออกมาดูแล้วคือ วิ่งออกมาถึงนี่มันแบบใจแบบเสียงน้องเฮาแล้วก็คือแบบใจรถเฮาเอะค่ะ ก็เลยจะวิ่งกลับคือน้าวิ่งกลับไปก่อนแล้วจนถึงตรงนี่นี่หน่อยๆตรงนี้แล้วคือ เฮาอยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วมันมันวิ่งต่อมาตันแล้วมันก็แบบกระโดดถีบเฮาก็เลยล้ม มันก็เลยฟาดแบบ ช่วยกันฟาดแล้วอีกคนนึงมันจะฟันอะแต่มันก็ยังไม่ได้ฟันนะคะ แล้วคือตั้งสติกำลังจะลุกแล้วน้าก็เห็นว่า น้องแบบล้มลงไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมาแล้วมันก็เลยแบบ วิ่งกลับไปคนละทาง ก็ขึ้นรถไปบางคนก็ไปตังปูนแล้วก็ออกไปตังปูนแหมคนหนึ่งอะค่ะ แต่ตอนที่ น้องกับน้าถึงบ้านแล้วมันจะมีแหมกันนึงที่แบบ เป็นรถธรรมดาเลยเป็นรถมีเกียร์แบบรถเวฟธรรมดามันขับผ่านหน้าบ้านไปแต่มันก็ยังแบบหันมองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาจากนี้ก็เลยไปแจ้งความไว้ ถ้าเฮาถ้าสมมติว่าสองคนนั้นน่ะเป็นเป็นแบบพวกเดียวกับเขาคือเขาจะรู้เลยว่าตรงนั้นเป็นบ้านเฮา ก็จะแบบมีความแอบกลัวนิดนึงแต่แต่ถ้าเป็นสภาพร่างกายตอนนี้ก็คือ ยังจะเจ็บแผลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ น้องบอกว่าน้องไปบ้านเพื่อนกลับมาค่ะแล้วก็พอถึงทีนี้น้องถึงบ้านแล้วคือกำลังนั่งทำแผลอยู่ที่บ้านแล้วน้องก็บอกว่าเมื่อกี้เห็นรถกระบะกับรถเครื่องหลายๆคัน ออกไปทางหนองเกิดค่ะแล้วก็แบบ ก็เลยหันมามองหน้าน้องอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรอย่าง แล้วก็มีแหมตอนเช้านี่คือตำรวจสายตรวจเปิ้นมาบอกว่าก่อนที่แบบน้องจะโดนทำร้ายคือมันมีวัยรุ่นรวมตัวกันอยู่ตรงปั๊มพีทีที่มันเปิดใหม่ค่ะแล้วแบบ มันแยกย้ายกันไปสองทางคือ มันก็แยกกันไปขึ้นไปสะพานบ้านเรือนกลุ่มหนึ่งแล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านเฮากลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นรถกระบะเหมือนกัน
วิ่งต้องมาตั้งหลักก่อนไงพอดีผมหันไปมอง ก็ถูกพวกวัยรุ่นน่ะ ถีบแล้วก็ล้มลง กระแทกกับพื้นแล้วก็ใช้ ใช้ไม้ ไม้ตีเข้าไปตรงประมาณขมับนะครับ แล้วก็อีกอีกทีหนึ่งมันตีสองที สองทีมันก็ตีเข้าหัวไหล่ประมาณนะครับแล้วก็ ผมก็ตัดสินใจว่าเออในชีวิตก็ ผมนึกว่าหลานผมถูกฟันด้วยมีดเพราะอีกคนมันมีถือมีดมาอยู่ มันง้างมันแบบมันเงื้อมีดจะฟันแล้วแล้วมันกลับมาฟัน มันก็กลับมาทำร้ายมันก็กลับหยุด พอหยุดปุ๊บผมก็รีบกูเข้าไปวิ่งไปหา หาหลานมันก็รีบถอยขึ้นรถมอไซค์แล้วก็ ขับปากันหนีขึ้นไปถนนสาย บ้านเรือนตรงปั๊มน้ำมันแถวละแวกปั๊มน้ำมัน วันนี้เสียงกูร้องแบบเสียงดังตะโกนลั่นดังเลย เนี่ยครับ ได้พาน้องไปแจ้งความแล้วก็ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ ตามขั้นตอนที่ไปโรงพัก หรือว่าหน่วยสืบ หรือว่าร้อยเวรเพื่อนแนะนำมาครับ ก็คงเรื่องท่านนี้ก็ต้องต้องเอากันอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเอาหลานว่าครับ เอาหลานสาวผมว่าตัดสินใจเองเลย ว่าจะเอาแบบไหน เพราะน้องแกก็คงไม่ยอม ถ้าน้องแกยอม น้องก็คงจะมามาลงเพจข่าวหรือว่าสื่อนะครับ แต่น้องคงจะเอาเรื่องอยู่ แต่ก็เอาน้องว่าครับ เอาหลานสาวว่า